แต่พอจังหวะที่กดโอนเงินนะคะ ก็คือจะขึ้นชื่อเป็นภาษาไทย
ครับ
มันโชว์ภาษาไทย
ครับ
ชื่อพงศกรเครือพิมายนะคะ
อะฮะ
ซึ่งเขาเป็นบุคคลที่โด่งดังนะคะ ถ้าเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เนี่ยเขาจะรู้จากชื่อนี้
แล้วรู้ได้ยังไงครับว่าพงศกรเครือพิมายนี่คือตัวอันตราย
จริงๆแล้วเนี่ยพี่เคยอ่านกระทู้พันทิปหนึ่งตอนต้นปี
ครับ อะฮะ
58 นะคะ
ครับ
ซึ่ง เราก็จำได้เพราะว่าคดีนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ใช้ตัวละครหลายตัวเราก็เลยจำชื่อเขาได้
เมื่อคีย์คำว่าพงศกรเครือพิมายจะพบข้อมูลเกี่ยวกับชายคนนี้ยาวเป็นหางว่าว กลโกงของพงศกรที่ถูกแฉในกระทู้ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมคือจะหาเหยื่อพร้อมกัน2ราย เหยื่อรายแรกจะไม่เสียเงินแต่จะถูกเอาชื่อบัญชีธนาคารไปใช้หลอกกับเหยื่อรายที่2วิธีการคือทำทีเป็นลูกค้าต้องการซื้อสินค้าก่อนจะขอเลขบัญชีธนาคารจากร้านค้า ซึ่งนวรัตน์กำลังตกเป็นเหยื่อรายแรกนี้ เมื่อได้เลขบัญชีธนาคารของนวรัตน์แล้วพงศกรก็จะเริ่มมองหาเหยื่อรายที่2โดยทำทีไปดูตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆว่ามีลูกค้าคนใดกำลังสนใจสินค้าตัวไหน จากนั้นก็เข้าไปทักโดยแอบอ้างปลอมตัวเป็นร้านค้าเพื่อหลอกขายสินค้ากับเหยื่อ เมื่อเหยื่อหลงเชื่อคิดว่ากำลังตกลงซื้อขายสินค้าจากร้านค้า พงศกรก็จะให้เหยื่อโอนเงินมาที่บัญชีธนาคารซึ่งเขาหลอกเอามาจากร้านค้ารายแรกซึ่งกรณีนี้ก็คือบัญชีธนาคารของนวรัตน์ และนั่นคือเหตุผลที่อยู่ๆบัญชีของนวรัตน์ก็มีเงินโอนเข้ามา 13,700 บาท แล้วพงศกรก็ทักเข้ามาในทันทีโดยอ้างว่าเป็นการโอนเงินผิดขอให้โอนเงินคืนในบัญชีชื่อของเขา ซึ่งถ้านวรัตน์ไม่รู้จักชื่อเสียงของพงศกรมาก่อน เธอก็จะกลายเป็นเหยื่อที่ลูกค้าเข้าใจผิดคิดว่าโอนเงินมาให้เธอแล้วไม่มีการส่งสินค้าให้ ซึ่งนั่นก็จะสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับเธอได้ ซึ่งที่ผ่านมามีหลายคนตกอยู่ในสถานะแบบนี้และถูกโพสต์ประจานในโลกโซเชียล ก่อนที่จะรู้ความจริงว่าใครคือคนชักใยอยู่เบื้องหลัง